เหล้าขาวฝรั่ง
ขอบอก ขอบอก ต้องมาลอง ก็หลากหลายเชื้อชาตินะครับ มาอยู่แถวนี้ ฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อย <laughs> หลากหลายเชื้อชาติครับ เฮาก็เดี๋ยวสิเข้าไปไอ้ตลาดรัสเซียครับ แล้วก็สิมีไอ้เขาเจ้าตรวจนั่นพร้อมเนาะครับ นี่ แอลกอฮอล์ ครับ ประมาณนี้ครับ เริ่มกันเลย
กินอะไร
หลากหลายครับ ของกิน ขนมจีนก็มี อันนี้นี่ขนมจีนครับ
ตัวละ 100 110 ครับ รับประกันความสด พี่สั่งได้นะครับ อร่อยทุกตัวนะครับ
ตัวใหญ่เลย 150 ครับ ไก่ย่างตัวละ 40 60 อะไร แซลมอน <laughs> เคยกินแล้ว บ่อยาก <laughs> เคยซื้อไปกินแล้วครับ ก็มันนั่นครับ <laughs> บ่อยากบอกเพิ่นได้ยิน แต่ว่าทานเหมือนกัน <laughs> ข้าวเหนียวหลาย ข้าวเหนียวอยู่ข้างใต้เต็มอยู่ <laughs> ดึกแล้วนะ
นี่จักช็อตบ่
เออนี่ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ เอาบ่
นี่จักช็อต
ค็อกเทลก็มีครับ เนี่ยค็อกเทล เอาบ่ เอาบ่
มันสิกินนะ มันกินได้เขาไปกินเดี๋ยวมันจะตีกัน
โอเคครับดูได้ครับดูได้
โอ้นี่
แก้วละ100หมดเลยครับทุกอย่าง
ถึงร้านค็อกเทลครับ
สวยๆงามๆเมาๆบอกได้หมด
อ่ะ
แต่เอาเมาเอาสวยสวยด้วยเมาด้วยก็มี
Sex on the Beach
Sex on the Beach ก็มีครับดื่มที่นี่ Sex on the Beach
นี่ครับเมนู
เป็นถังก็มีครับ
Long Island
Long Island แรงแน่นอน
ไอทีใส่ชาด้วยเหรอ
กินแล้ว
โมจิโต
เฮ้ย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 นี่
มาการิต้า Piña Colada
เอา
ซอมบี้ซอมบี้ Pink Lady เตกิล่า Sunrise สิงคโปร์สลิง
สวัสดีค่ะ ไก่สับมาแล้วตัวนึงเนี่ย
ไอ
มันจะ
ไม่มาเอาไก่เฟี้ยงทิ้งเนี่ย
เตกิล่าเป็นช็อต
ขยะไปเลย
ฮะ
เอาอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เมนูกัน
ถึง เอาหนังสิเบิด
เอาต้องนั่งมาเอามานั่ง
เพิ่นเฮาบ่นั่งก็เอาตัว
ใส่นี่ไว้ก่อน อย่าลืมนะ
เดี๋ยวลอง
ตัว
ลองอย่างดี
ตัวใหญ่
โอ้ยเพิ่นสิลองหยังก็ลองโลด
โทนิก Blue Lagoon Black Russian บักเด Blue Hawaii Blue Hawaii ป่ะกินได้
กันหมด
ฮะ
มันสิตีกัน เขาเป็นคนขับ มันดื่มเลย
บ่ดอก ไม่กินดีกว่า
บ่
เอา
เอาแม่
เตกิล่าช็อตเท่าไหร่ครับ
ช็อตละ100หมดเลยครับทุกอย่าง
ช็อตละ100เหรอ
แก้วเล็กแก้วใหญ่100หมดเลยครับ
เอา
อ๋อเจ้าของมาได้กิน
เอาเลยมันจะไปเขาขับรถเบาไปหลายเอาช็อตหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
เตกิล่าช็อตหนึ่ง
เอ็กซ์ช็อต
โอเค <laughs> ชอบแรงๆครับ
ได้เลย
ได้ได้ อันนี้เป็นค็อกเทล
โอ้ยนี่เด้อ
ได้
พักโควิด
เนี่ยพักไม่มีตังค์กิน
มาแล้วครับ
เก็บไว้ก่อน
เตกิล่าของเรา <laughs> มะนาว กลีบหนึ่ง ทดสอบ ค็อกเทลเอ้ย บาร์เทนเดอร์เก่า <laughs> เอามาลองกันเลย เจ้าของถือ เออเลยกินให้ดู
ได้อยู่
ถ้าทำเป็นตัวน่าจะได้สามเติบน่าจะพอหมด
ทิ้งเลย แรงแรงของแรง
เหล้าขาวฝรั่ง
เขาบอก ต้องมาลอง
หาให้แล้ว
ขอบคุณครับ ไงอร่อยไหมสดชื่น
อยู่แล้ว
ดื่มแล้วลืมแน่นอน
เทกีล่าแน่นอนอยู่แล้ว <laughs>
ดื่มแล้วลืม ดื่มแล้วลืม
ไม่ลืม
แก้ว
ปกติของก็สิหลายกว่านี้ครับ
แก้วเกลือ
คนบ่ค่อยมีช่วงนี้
ส่งมา
พริกตัวใหญ่แล้วครับ300 200ปกติคนก็สิหลายหลายนะครับ ช่วงนี้ ฝรั่งก็หาย จักไปทางใดเบิด ปกติเต็มอยู่ของกิน อันนี้อยากบางไปแหน่แล้วครับ คนก็เริ่มบ่หลายคือเก่าแต่กี้เหยียบส้นกันนะครับ แมงไม้ก็มีเด้อครับ จานละ20หลากหลายครับ อาหารการกิน พิซซ่า พิซซ่าก็มี อืม
เดี๋ยวออกทีวีแล้วมึงไงน่ะ
<laughs> อันนี้เขาเรียก กะบับกะบับครับกะบับ เคยกินบ่กะบับ อันนี้ของหวานครับ เมนูของหวานนี่ยำ ยังบ่ทันได้หยังครับ <laughs> สุดละไป
ฮะ
อีกซอยหนึ่งไปอีกซอยหนึ่ง
ไม่มี เขามีแต่ของไม่มี ไม่ใช่ เอาข้าวขาหมูมันปะ จ้ะ
หิวหิวต้องโดนแล้วครับข้าวหาหมูขาหมู
ข้าว เอา
น่ากินมากเลยต้องกินง่ายๆ ของแซ่บ
เอา
ราดน้ำเลยไหมคะหรือจะแยก
ราดละเอียด
ราดเลยครับ ง่ายๆ
ใส่ทุกอย่างนะคะมีผักดอง
ครับครับ ไอ้น้ำจิ้มนี่ขอเป็นถุง
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วครับ ราคาก็ ห้ามัด ห้ามัด
กี่บาทจ๊ะ
50 บาทจ้ะ
50
เอานี้ จ้ะ
150ครับ
วัด
เขาจะกินอ่ะ
วัด วัดคืออะไร
เขาไม่กิน
คืออะไร
ขนมปัง
ขนมปังเหรอ <laughs> อ๋อขนมปังไทย อันนี้ ข้าวแยมอ่ะ ข้าวแยมปิ้ง แอบเบิ่งเพิ่นครับแอบเบิ่งเพิ่น พิเศษครับพิเศษ พ่อค้าทำ <coughs> อย่างดีแล้วเนี่ย ย่างแล้วมาสับสับแล้วก็ไปย่างอีก
มันจะได้ฮ้อนมันจะได้ฮ้อน
มันกระดูกอ่อนมันเนื้อเยอะให้มันร้อนเข้าเนื้อ
มันจะได้ฮ้อน
ครับในเข้าเนื้อดี มี
อร่อยสุดอร่อยสุด จุดนี้ <laughs> เขาบอก
ครับ
อ้อ เบรก เบรกไทยดัน อ่ะ
อายุมีบิดโสด
หึ หึ
ใครอยู่บ่บิดโสดพอมันนะ ผู้สาวอันนั้น
อ้อเบรก
โอ้เบรกกลางทางเจ้า
ทีมชาติเด้ทีมชาติ
จ้ะ
อืม ครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอฝาก คลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แหน่ แล้วก็คลิปหน้าเราสิเป็นนั่ง ริมหาดกันนะครับ ติดตามกันเด้อครับ ขอบคุณครับ